สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยแปด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่ ไม่ทราบปีสร้าง เก่ามาก สภาพใช้ น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะค่ะสำหรับเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ เก่ามากสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูรอด วัดบางน้ำวน ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จังหวัดสมุทรสาคร สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระครูรอดวัดบางน้ำวนสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงิน ปี สองพันห้าร้อย วัดดอนยายหอม สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ชื่อดีมากเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระสุนทรธรรมพานีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรของเรานั้นก็เมตตาบารมีสูงค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ วัดพิกุลทองสภาพสวยนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือ สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ วัดปราสาทเยอเหนือนะคะ รุ่นวางศิลาฤกษ์สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อดิ่งสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดพัฒนาราม ปี สองพันห้าร้อยห้า สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ วัดพัฒนารามนะคะ สภาพสวยนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระครูพรหมทอง เจ้าคณะแขวงยะลา สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ มีการใช้มาบ้างแต่ก็ยังสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระครูพรหมทองนะคะ สภาพใช้นะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มครบรอบ สามสิบสาม ปี วัดกลางบางแก้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เพิ่มครบรอบ สามสิบสาม ปีนะคะ สภาพดีสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมใหญ่พระพุทธยอดฟ้าพระปกเกล้า หลังเฉลิมพระนคร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สภาพดี น่าเก็บ น่าใช้ค่ะ นี่ก็สภาพดีนะคะ เหรียญเก่านะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกลมใหญ่นะคะ พระพุทธยอดฟ้าพระปกเกล้านะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อเชย วัดเจษฎาราม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อเชยนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ ส องร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองพระไพลีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะ พระไพลีพินาศวัดบวรนิเวศสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทสภาพใช้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะที่น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะสำหรับวัตถุมงคลของท่านนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสามสีวัดกลาง อำเภอมโนรม จังหวัด ชัยนาทสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสามสีนะคะ สภาพดีนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี สองพันห้าร้อยหก จังหวัดสมุทรสาคร สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็ทักได้แจ้งได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง พระสังกัจจายสิริโภคานะมาสโย มหาลาภปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะ พระสังกัจจายสิริโภคานะมาสโยนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน นครศรีธรรมราช สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหันข้างหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ ร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระมงคลเทพมุนีรุ่นร้อยปีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญกทม สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะการสำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะภาษีเจริญนะคะกทมสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตอกโค้ดสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้อย่างสวยเลยนะคะจะต้องซีลไว้เลยนะคะอยากให้ความสวยคงอยู่ก็ต้องซีลไว้แบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะจังหวัดลำปางนะคะตอกโค้ดสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงปู่ทวดหลังตอกตาไม่ทราบที่เก่าสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดนะคะเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเก่าหลังตาแผ่นดินเก่ามากสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเนื้อจัดเนื้อแก่งเนื้อเก่ามากเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินองค์นี้นะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะคะสภาพเก่าๆจะจัดองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณแซยิดหกรอบวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตอกโค้ดสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะสภาพสวยเดิมนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อประเทืองหลังพระกิ่งสีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อประเทืองนะคะสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกงตาวัดหนองผักแว่น จังหวัดนครพนม สภาพสวย ใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกงตานะคะ สภาพสวยเดิมใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนางพญาวัดนางพญาหลังฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี จังหวัดพิษณุโลก สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนางพญาวัดนางพญานะคะ สภาพสวยนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสแตมหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตาโล จังหวัดสระบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สภาพสวยสมบูรณ์ พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระก็สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับเหรียญนี้หรือองค์นี้นะคะ ก็จะมีพระเนื้อผงประกบอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชื่อท่านดีมากเลยนะคะ เหรียญก็สวยมากๆค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับ เหรียญสแตมหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตะโล่จังหวัดสระบุรีนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้ออัลปาก้า พิธีดี พิธีใหญ่ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้พระพุทธยี่สิบห้าวัดเนื้ออัลปาก้านะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้ออัลปาก้าพิธีดีพิธีใหญ่นะคะ พระสวยพร้อมกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคูณรุ่นอภิมหามงคลวัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ต้องใส่ถุงพลาสติกไว้เลยนะคะ เพราะพระสวยพระเดิมๆค่ะ สวยมากๆนะคะ กระไหลทองเต็มนะคะสำหรับเหรียญนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะกระไหล่ทองเต็มเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยมากค่ะถ้าท่านใดเห็นเหรียญจริงจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะพระสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหล่ทองหลวงพ่อคูณรุ่นอภิมหามงคลนะคะ พระสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหล่เงินลงยาแดงโบเนื้อเงินหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะลงยาสี แดงหรือสีส้มนะคะเห็นไหมคะส่วนโบนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะเหรียญสวยมากๆค่ะเหรียญสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับ เหรียญกระไหล่เงินลงยาแดงโบเนื้อเงินหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะพระสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่น ไตรมาสปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สภาพสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสภาพก็เดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชามากๆค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรูปเหมือนกระไหล่ทองล้อมเพชรหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์พระสวยกระเช้าเพชรสวยล้อมนะคะสภาพก็เดิมๆนะคะพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นกระไหล่ทองล้อมเพชรนะคะส่วนเพชรนั้นก็ห่างหายไปบ้างนะคะประมาณ สามสี่ เม็ดนะคะแต่รวมๆแล้วสวยมากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับรูปเหมือนนะคะ หลวงพ่อแพรนะคะวัดพิกุลทองล้อมเพชรสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญกลมเท้าจตุคามรามเทพรุ่นปีมหามงคลปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบ วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสำหรับเหรียญแรกนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะ เหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะนี่จะเป็นเหรียญที่สองนะคะสภาพก็เดิมๆนะคะสวยเหมือนกันนะคะ อยู่ในถุงซีลทุกองค์เลยนะคะเหรียญสวยซองเดิมๆกล่องเดิมๆแบบนี้ก็ น่าเก็บน่าบูชาค่ะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับเหรียญท้าวจตุคามรามเทพนะคะรุ่นปีมหามงคลวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะสภาพสวยเดิมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆก็จะอยู่ที่กล่องละสองร้อยห้าสิบค่ะวันนี้จัดมาถึงสองกล่องนะคะสภาพสวยทั้งคู่อยู่ที่ว่าจะรับกี่องค์ได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็น เหรียญรูปเหมือนรุ่นหนึ่งเสาห้าพยัคฆ์คู่บารมีพระอาจารย์พรสิทธิ์วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่เนื้อนวะส่วนขนาดใหญ่นะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเป็นเนื้อนวะนะคะสำหรับเหรียญนี้นี่ค่ะเดิมๆนะคะต่อโค้ดหมายเลขเดิมๆค่ะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับ เหรียญนะคะรูปเหมือนรุ่นหนึ่งเสาห้าพระอาจารย์พรสิทธิ์นะคะพระสวยๆเหรียญสวยๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ